สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Stocky Investor วันนี้เนาะก็จะมาพูดเรื่องหุ้นที่ดูเหมือนแย่นะครับทำไมถึงผมสนใจนะครับไอตัวหุ้นเนี่ยที่ดูเหมือนแย่นะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องบอกก่อนครับว่าไอหุ้นที่ดูเหมือนแย่เนี่ยก็มักจะประกอบไปด้วยสาเหตุหลักๆนะครับก็อย่างเช่นการที่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีข่าวร้ายกับหุ้นตัวนี้นะครับหรือว่าผลประกอบการที่ประกาศออกมาเนี่ยอาจจะทำกำไรได้น้อยลงนะครับหรือว่าถึงขั้นขาดทุนเลยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยราคาในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีการปรับตัวลงนะครับแต่ว่าลักษณะที่สำคัญเนี่ยก็คือเราจะต้องมาวิเคราะห์ต่อนะครับว่าไอ้กำไรที่ตกลงมาเนี่ยหรือว่าลดลงในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยสาเหตุหลักเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับแล้วก็ต้องวิเคราะห์นะครับว่าไอ้สาเหตุตรงนั้นเนี่ยมันจะดำเนินต่อหรือว่าหรือเปล่านะครับถ้ามันเป็นสาเหตุที่เกิดขึ้นชั่วคราวนะครับแล้วก็หายไปอย่างเงี้ยผมมองว่ามันก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับหุ้นตัวนี้แต่ว่าถ้ามันเกิดเป็นปัจจัยที่สาเหตุที่ทำให้กำไรของบริษัทเนี่ยตกลงแบบถาวรเนี่ยตรงเนี้ยก็อาจจะเป็นความเสี่ยงนะครับของหุ้นตัวนี้ได้เพราะว่าถ้ากำไรมันตกหุ้นกำไรมันตกลงแบบถาวรเนี่ยตรงเนี้ยมันจะมีผลกับ valuation ของหุ้นเนี่ยค่อนข้างมากนะครับแต่ว่าถ้าตกลงแบบชั่วคราวเนี่ยไม่ใช่ว่ามันไม่มีผลเนาะแต่ว่ามันก็ค่อนข้างจะมีผลน้อยแล้วก็ผมว่าถ้าสุดท้ายแล้วกำไรมันกลับเนี่ยราคาของหุ้นเนี่ยมันก็จะต้องกลับมานะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าไอ้ตัวปัจจัยตัวเนี้ยมันจะอยู่กับหุ้นตัวนี้นานหรือเปล่านะครับก็ต้องมาวิเคราะห์ด้วยแล้วก็ส่วนใหญ่ที่ผมเล่นหุ้นในแนวเนี้ยเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเล่นค่อนข้างง่ายกว่าหุ้นที่เติบโตนะครับหรือว่าหุ้นที่กำไรเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยโตสูงมากนะครับแล้วก็มีแต่ข่าวดีออกมานะครับว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยจะทำโปรเจกต์โน้นโปรเจกต์นี้นะครับเต็มไปหมดเลยหุ้นแบบเนี้ยเวลาที่ประกาศงบออกมาเนี่ยแล้วบางครั้งเนี่ยมันผิดคาดเนี่ยหรือว่ามันไม่ได้เป็นสูงอย่างตามที่เขาวิเคราะห์เขาว่าไว้ในตอนแรกเนี่ยหรือว่าบางครั้งเนี่ยต่อให้สูงระดับนักวิเคราะห์ที่พูดไว้เนี่ยบางครั้งอะราคามันก็ตกลงมาได้นะครับบางคนเขาก็เรียกว่า sell on fact เนาะก็คือราคาเนี่ยตกลงมารับกับผลประกอบการนะครับที่ต่ำกว่าความคาดหวังของตลาดนะครับคือหุ้นเนี่ยเวลาที่มันจะขึ้นหรือมันจะลงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความคาดหวังของหุ้นตัวนั้นนะครับถ้าความคาดหวังเนี่ยอยู่ในระดับสูงนะครับแล้วผลประกอบการที่ออกมาเนี่ยมันไม่ได้สูงเท่ากับความคาดหวังตรงนั้นเนี่ยราคาหุ้นเนี่ยมันก็มักจะตกลงมานะครับแต่ถ้าความคาดหวังของหุ้นตัวนั้นเนี่ยต่ำนะครับก็คือหุ้นประเภทแรกเนาะที่ความคาดหวังไม่ค่อยมีหรอกมีแต่ข่าวร้ายเต็มไปหมดแบบเนี้ยถ้าผลประกอบการออกมาเนี่ยอยู่ในระดับที่ไม่แย่จนเกินไปเนี่ยบางครั้งเนี่ยหุ้นมันก็ขึ้นได้นะครับแล้วก็มีประเด็นนึงเนาะที่ผมมองว่าค่อนข้างที่จะสำคัญเหมือนกันก็คือเวลาที่เราไปเล่นไอ้หุ้นที่แบบมีความคาดหวังสูงเนี่ยมันอาจจะติดดอยได้นะครับก็คือเวลาเราซื้อไปเนี่ยเราสามารถขาดทุนได้ค่อนข้างมากนะครับถ้าผลประกอบการออกมาแย่เนาะแต่ถ้าหุ้นที่ความคาดหวังต่ำเนี่ยหรือว่ามีปัจจัยลบชั่วคราวเนี่ยบางครั้งเนี่ยเวลาราคามันตกเนี่ยมันก็จะตกไปแบบไม่ได้น่าเกลียดนะครับก็คือหุ้นตัวนี้อาจจะมีปันผลรองรับนะครับหรือว่า มีคนที่รอซื้อของถูกๆอยู่เนี่ยคอยช้อนซื้อตลอดนะครับ ตรงเนี้ยก็ดูได้นะครับ ส่วนตัวผมก็หลังๆมาเนี่ยผมจะมองตัว volume ประกอบเนาะ ถ้าลงแรงแล้วแบบ volume เยอะๆอย่างเงี้ยก็มีแนวโน้มว่ามันอาจจะลงต่อได้นะครับ เพราะว่าคือแบบมันมีคนเล่นค่อนข้างเยอะเนาะ แต่ถ้าสมมติว่าลงแล้ว volume เริ่มไม่ค่อยมีแล้วเงี้ย แบบเนี้ยก็จะน่ากลัวน้อยลงนะครับ ถ้าแบบลงแล้ว volume ไม่ค่อยมีแล้วก็แบบซึมนานๆเนี่ย อันเนี้ยผมมองว่าอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่เราเริ่มที่จะเข้าไปซื้อลงทุนได้แล้วนะครับ แต่ถ้าถามผมว่าต้องถือ แต่ว่าถ้าถามผมว่าต้องถือหุ้นตัวเนี้ยไปอีกนานแค่ไหนนะครับ อันเนี้ยอาจจะต้องใช้ปัจจัยทางเทคนิคช่วยนะครับ ซึ่งผมเนี่ยไม่ค่อยถนัดด้านนี้นะครับ ก็อาจจะเว้นไปนะครับ ส่วนใหญ่ที่ซื้อเนี่ยเวลาถือเนี่ยก็มักจะรอค่อนข้างนานนะครับ แต่ว่าข้อดีเนี่ยก็คือส่วนใหญ่เนี่ยผมจะซื้อหุ้นที่แบบราคาต่ำมากๆเนาะ เวลามันขึ้นมาทีเนี่ยก็อาจจะได้กำไรต่อต่อต่อการซื้อหุ้นหนึ่งครั้งเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ แต่ว่ารอเนี่ยค่อนข้างนานเหมือนกัน อย่างตัวล่าสุดนะครับที่เพิ่งกำไรมาเนี่ยก็รอประมาณสองร้อยกว่าวันเลย ก็คือแบบประมาณเลยครึ่งเดือนเลยครึ่งปีไปอีกเนาะ แต่ว่าเวลาหุ้นมันขึ้นทีเนี่ยก็ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แบบมาขึ้นแบบปรับๆแบบขึ้นค่อนข้างแรงเนาะ เพราะว่าผลประกอบการออกมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสูงกว่าที่ตลาดคาดหวังเนาะ ถามว่าอันตลาดคาดหวังเนี่ยผมดูยังไงเนี่ย ความจริงหุ้นที่ผมเล่นเนี่ยก็ไม่ได้เป็นหุ้นที่มีนักวิเคราะห์วิเคราะห์ไว้นะครับ แต่ว่าผมดูจากราคาหุ้นแล้วกัน ราคาหุ้นเนี่ยตกลงมาอยู่ในโซนต่ำนะครับ แล้วก็ต่ำกว่าช่วงเกิดโควิดด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็นิ่งอยู่ค่อนข้างนานนะครับ ค่อยๆไหลลงนะครับ กราฟค่อยๆไหลลง แล้วผมก็เก็บหุ้นเข้ามาเรื่อยๆเนาะ ทีนี้เวลามันจะระเบิดเนี่ยก็คือแบบมันมาขึ้นเนี่ยเพียงไม่กี่วันนะครับ ไม่ประมาณอาทิตย์นึงครับ หุ้นตัวนี้ก็วิ่งขึ้นไปประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็สุดท้ายก็ย่อลงมานะครับ ก็กลับมาบวกประมาณ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนาะ ตัวนี้ผมก็ขายออกไปหมดแล้วนะครับ ก็ผมมองว่าหุ้นที่ดูเหมือนแย่เนี่ยมีความน่าเล่นมากกว่าเนี่ยหุ้นที่แบบมี story เยอะๆเนาะ แล้วก็มีคนแห่เข้าไปเล่นเยอะ บางคนเนี่ยเขาอาจจะชอบแบบนั้นก็ได้นะครับ ซึ่งก็ไม่ผิดนะครับ ที่แบบเขาจะชอบหุ้นที่แบบมี story growth เยอะๆ แล้วก็คนแห่เข้ามาเล่นเยอะๆนะครับ ตรงเนี้ยเวลากำไรเนี่ยมันก็จะกำไรค่อนข้างเร็วนะครับ แต่ผมมองฝั่งขาดทุนมากกว่านะครับ คือผมเนี่ยค่อนข้างที่จะกลัวความเสี่ยง แล้วก็กลัวการขาดทุนค่อนข้างมากนะครับ ก็เลยอาจจะไม่ค่อยถนัดกับหุ้นแนวที่แบบเป็นแนว growth เนาะ หรือว่าแนวเติบโตค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งข้อดีของมันเลยเนี่ยของการเล่นหุ้นที่ดูเหมือนแย่เนี่ยก็คือหุ้นมันจะลงไม่ค่อยแรงนะครับ แต่ว่าข้อเสียอะไรเนี่ยก็คือหลักๆเนี่ยก็คืออาจจะต้องรอนานหน่อยนะครับ แล้วก็หาข่าวค่อนข้างยากด้วย แบบพิมพ์เข้าไปในกลุ่ม Facebook เนี่ยคือไม่ค่อยมีคนพูดถึงหุ้นตัวที่ผมซื้อเท่าไหร่นะครับ แล้วก็บทวิเคราะห์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับ ไม่มีเลยนะครับ ก็คือเป็นหุ้นแบบ market cap ไม่ค่อยใหญ่มากนะครับ ซึ่งความจริงไอ้ตรงปัจจัยหลังเนี่ยไอ้ตรงที่ว่าคนไม่ค่อยพูดถึงหรือว่าตรง market cap เล็กเนี่ยคือผมไม่ได้ point นะครับ มันไม่ใช่ประเด็นว่ามันจะต้อง market cap น้อยนะครับ แล้วก็คนพูดถึงน้อย อันเนี้ยมันไม่ใช่นะครับ คือมันกันผมมาเลือกมาก่อนเนาะ แล้วทีนี้มันกันแบบไปเข้าปัจจัยพวกนี้เองนะครับ ก็คือแบบเลือกหุ้นที่แบบกำไรเอ่อราคามันตกลงมาเยอะๆเนาะ แล้วแบบพอหุ้นที่ราคามันตกลงมาเยอะๆ volume น้อยๆเนี่ย มันก็กลายเป็นหุ้นที่แบบไม่ค่อยมีคนพูดถึงเองเนาะ แล้วก็ผมมองว่าถือหุ้นพวกเนี้ยมันแบบรู้สึกสบายใจมากกว่าเยอะเลยนะครับ เวลาที่แบบราคาหุ้นที่เราถืออยู่เนี่ยต่อให้มันไม่วิ่งขึ้นเนี่ยแต่มันก็ทรงๆนะครับ คือแบบพอร์ตก็จะไม่ลบเยอะนะครับ ลบแบบอย่างมากก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่เคยแบบลบมากกว่านั้นนะครับ ส่วนใหญ่ที่เล่นในแนวนี้หลักๆแล้วก็อย่างที่ฝากไปนะครับ ก็คือดูว่าราคาของของหุ้นเนี่ยตกมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ลงมาเรื่อยๆ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย volume เนี่ยค่อนข้างที่จะแบบน้อยลงแล้วเนาะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคือคนซื้อขายเริ่มน้อยลงแล้วแบบนี้ครับ ก็ค่อนข้างที่จะมองว่าเป็นหุ้นที่แบบคนเริ่มที่จะไม่สนใจแล้วอ๋อแล้วก็ที่สำคัญเลยครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีผลประกอบการออกมาที่แบบกำไรน้อยลงนะครับ หรือว่าขาดทุนเลยก็ได้นะครับ แล้วก็เราก็ต้องไปสืบต่อนะครับว่าไอ้ที่มันกำไรน้อยลงหรือว่าขาดทุนเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุสาเหตุอะไรนะครับแล้วถ้าเราดูแล้วเนี่ยว่าสาเหตุตัวนั้นเนี่ยมันเป็นสาเหตุชั่วคราวเนี่ยแล้วก็แบบไม่ได้เกิดขึ้นลากยาวนะครับ อย่างเงี้ย valuation ของหุ้นตัวเนี้ยก็จะไม่ได้ลดลงค่อนข้างมากนะครับ แต่ถ้าพอมองหันไปที่กำไร เอ๊ะ หันไปมองที่ราคาของหุ้นแล้วเนี่ย ถ้ามันตกลงมาจนน่าเกลียดเนี่ย ผมมองว่าอันเนี้ยก็เป็นโอกาสในการลงทุนได้นะครับ สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ด้วยครับ ก็วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ